สวัสดีครับ วันนี้บริษัท เค พี ที Machinery หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับผม วันนี้ก็จะมีสินค้าที่จะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นสินค้า อ่า แอล อี ดี High Bay นะครับ ซึ่งจะเป็นโมเดลใหม่ของบริษัทนะครับ ตอนนี้อ่าซึ่งจะพิเศษนะครับก็คือจะเป็นระบบ Heat Pipe นะครับ ซึ่งจะระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวนี้ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ ที่มาจัดแสดงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า driver แอล อี ดี นะครับ Meanwell นะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับผมอ่าซึ่งทาง เค พี ที Machinery ก็จะเป็น Distributor นะครับของ Meanwell อย่างเป็นทางการนะครับผม แล้วก็จะมี product เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม แล้วก็ แอล อี ดี ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ ก็ขอก็ขอเชิญชวนนะครับ มาแวะเยี่ยมที่บูธ เค พี ที Machinery ได้นะครับ ขอบคุณครับ